สวัสดีครับมาพบกับผมเวลาทศรัสมิ์วันนี้ผมนั้น มีตัวเลขเด็ดๆของปู่72มานำเสนอให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมกันนะครับถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มรับชมคลิปนี้กันได้เลยครับ
เจริญพรเจริญพร
กราบนมัสการครับ
เจริญพรเจริญพร
ค่ะ เอางวดนี้คือได้
ฮะ อันใดก่อน
เร็วนะปู
มันนั่น คำนวณแล้วก็ลงเลยนะ
โอ้ค่ะ
มัน
คำนวณแล้วก็ลงเลยเนาะปูเนาะ
เพราะมันก็เบิ่งแล้วแต่โอกาส
ว่าว่างบ่ว่างว่าติปู
แม่นมันก็ง่ายนะงวดนี้ คำนวณมันง่าย
ค่ะ ค่ะ
เพราะมันก็เบิ่งแนวทางคือ งานเขาก็คือเป็นยังไง ประสบการณ์
ค่ะ
คือ8 7กับ8บน
จ้ะ
ล่างตัวประกอบมันบ่ถูกนี่
อืม
แล้วแกะ แล้วนะตัวสูตรนี้คือเก่าเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวมันมา ตามหลังเฮานะ
ค่ะแม่น
6 8 1เนี่ย6 1 8เนี่ย
ค่ะ
ก็ตัวเด่นเฮาหวดก่อน <laughs> มันมาสองงวดเลย
ค่ะ โอ้แม่นนู้มันย้อนละมันไอ้นั่นเนาะ
มันตาม
มันตาม
มาตลอดเลยอันนี้ก็8
ค่ะ
6 7
แม่นแม่นอีหลีล่ะปู่
มางวดนี้ก็มาหันกันนี่18กับ68ก็มาออกงวดนี้
ค่ะ อืม
งวดต่อมามันบ่มาตัวนี้บ่ซั่นดอก
เอาบ่แน่หรอกค่ะ
นี่ก็เข่าเด้ มันเข้ากันกับสูตรแม่น
เนี่ย แปดก็มีหาก็มี
แม่น
ค่ะ
ครับ
นี่แค่นี้ล่ะเลขอันตา บนกับล่าง
ค่ะ
ครับ
มันซ้นกัน
อืม
นี่
ครับ
ค่ะ
8ซ้นกัน
แปดชนกันเอางวดนี้แปดมาหลายหลายดิเนาะปู่เนาะมาหลายสำนักอยู่เด้เนาะแปด
มันก็หลายก็เพราะว่ามันสูตรคำนวณมันเข้ามาแบบนี้แหละถ้าได้คำนวณน่ะ
อืม
แม่น ถ้าได้คำนวณเป็นซั่น
โอ้ ทั้งสูตรหนึ่งทั้งสูตรสามมีแปดมาเบิดตัวนะ
แม่น คือสูตรนี้เนี่ยก็สูตรนี้มันบ่เคยหลุดจักเที่ยสองสูตรนี่ของเฮาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
บ่เคยหลุด
อืม
ถ้ามีตัวใส่ให้หาใส่เอายังบอกอยู่นะบางทีเฮาก็จับบ่ถูก
ค่ะ จ้ะ
เมื่อก่อนเฮาเอามาอัน2 2กับ3เอามาเพียไว้ สูตรมันแท้ๆคือ1 2 3แม่น
งวดบางหนึ่งค่ะ ค่ะ
คือตัดสินใจเอามา2ตัวก็ยังบ่ถูกเพราะว่า1เฮาบ่เอา
เขาบ่เอาหนึ่งมาแต่ว่าเขามีศูนย์
แม่น แม่น
ค่ะ
มันเอาจะมาเปลี่ยนนะ
ค่ะ
สูตรเฮามา
ค่ะ
คือว่าเฮาว่า8มาเห็นป่ะ
จ้ะ
บนเฮาว่า8 นี่ตัวมาใส่นี่3
ค่ะ
2 1นี่
อืม
เฮาก็เลยเรียกเอาแต่อัน3กับ2
จ้ะ
ครับ
1บอกมา
หนึ่งบอกมา
ครับ
อันนี้ก็1 2 3ซ้อนกัน
ค่ะ
คือบนเป็นบน นี่ล่างเฮานะ901มาตัว
อืม
ล่างนี่
ครับ
ค่ะ
แล้วก็012ก็มาตัวล่าง
ค่ะ
แล้วเฮาก็เลยมาจับ1ซ้อนกัน นี่ล่างเดือน1กับเดือน 5โตมาใส่คือ0ตัวเดียว
ค่ะ
ครับ
เอาเลยบ่เอา01มันบ่งามเลย05ตัวเดียว แม่น
ค่ะ
มันเป็นสิดิ
ค่ะ
คือสูตรเรียกมันทางเดือดมันเมื่อยอยู่ตัว มันบ่งามนะเลขหนึ่ง
มันบ่งามก็เลยบ่เอาเนาะ
แม่นก็เลยเอาแต่05นี่
ค่ะ
ครับ
ก็เด่นคือ8มาแล้วก็เด่นให้บนนี่ 8เด่นบนแต่ตกมาใส่นี่เขาเอาแต่3กับ2มา1เขาบอกมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คิดว่า <laughs> 2ตัวบ่น่ารุนนะ สุเทียนสิมาตัวเดียวก็เดียว บ่มั่นใจเอามา2ตัวยังบ่ถูกอยู่
ยังบ่ถึกมันมี3ตัวเอามา2ตัวเหลือ1ตัวหนึง
แม่น
ครับ
บ่ได้เอามา
แม่นสุเทียนเขาสิมาแค่ตัวเดียวมันก็ถูกแล้ว
10นี่บ่ค่อยเห็นออกจักเที่ยเด้เนี่ยปู่
โอ้ยออกมันก็บ่นั่นดอกจะมือปอกคือเก่าแหละ
บ่
มันออกกับถือกับบ่ถือหลายดอกมันบ่มีไฟมาก
บ่มีไผมาคือว่าตั้งแต่เฮ็ดมานี่บ่คันเคยเห็นเลขออก10จักเที่ย
แม่น ว่านี่สูตรที่มาน่ะเด้อถ้าพูดนั่นน่ะสูตรนี้บ่รู้จักเทียเด้อนี่1 1 2 3นี่บ่เคยหลุด
ค่ะ 1 2 3
บ่รู้จักเทีย
อืม
ถ้าผู้อันอยากเรียนเตรียมสูตรมา1 2 3นี่เอามาใส่7
ค่ะ
8 9บนล่างนี่
ค่ะ
เลขคือมีแค่นี้
ค่ะ
ถ้า1เฮาบ่มาอีกคนนี้
บ่มาอีกติงวดนี้ค่ะ
แม่นเฮาเอาแต่อัน2กับ3มาเพีย
โอ้สอง
นี่ 1คือนี่เนี่ยมันคือ1
อ๋อครับ
2 3มันล่ะ
ค่ะ
ครับ
แน่ๆ1 2 3
คือมาหันเฮากับมาแต่2กับ3คนนี้เฮาแก้มือเฮาออกมา2ตัวก็
สองตัวคือเก่า2กับ3บ่เอา1มาคือเก่า
แม่น <laughs> ถ้าคือสูตรเตรียมมันบอกเลย1 2 3
ค่ะ อืมสูตรเต็มมัน1 2 3
แม่นที่ จะมาใส่น่ะ1 2 3มันบ่ให้หลุดยาวได้เดินดีแล้วมันก็ซ้นกันหลาย
ค่ะ อืม จ้ะ
คือฐานหนึ่งบ่มาคือ2กับ3มาเต็มๆเลยวันนี้
ค่ะ
ครับ
ประกอบแค่นี้บนก็ มี28 29 38 39 58 59นี่แหละถ้า 58คือตัวเข้ามาก็ซื้อแต่สูตรมันแท้คือ2กับ 3ตัวมันเดือน
ค่ะ อืม จ้ะ ค่ะ
ถ้าล่างนะก็2 7 2 8 3 7 3 8แค่นี้แหละ ถ้าพูดนั่นก็5 7 5 8
ค่ะ
เรียกเพราะว่าถ้ามีตัวถ้าบ่มักนั่นก็หาใส่เอานี่คือบนให้2ตัวนี่ล่างกับ 2ตัวนี่
จ้ะ โอ
จับ2ตัว้
ค่ะ
ถ้าบ่มักที่ปูจับให้นะ
ค่ะก็หามาใส่เอาเนาะปุ่นเนาะ
แม่น <coughs> มันก็ ถ้าเขา หลายมันก็ซื้อยากเขาแน่รู้แน่นะ
ค่ะ ถ้าเขาเรียนกันแล้วต่อไปก็สิลำบาก
มันลำบาก แม่นลำบาก
คือมันซื้อยากอ่ะ
เอ๊ะแต่เนี่ยคือสูตรเด่นเฮามันก็บ่เคยหลุดจักเที่ยแหล้วสูตรเด่นเฮาเนี่ย
จ้ะ ค่ะ
มาหันมันก็มาล่างก็เฮาก็0เขาเด่น0ให้0มันมาหลายโตมันน่ะ
จ้ะ
เด่น0เฮาวงตัวเดียวเลยนี่
ค่ะ
คือ02แค่กัน
ค่ะ
ครับ
<laughs> ก็มัก0นะมันมัก0
อืม มักศูนย์แต่บ่มักหนึ่งมันบ่ปู
นี่ บนก็ 8 8ตัวเดียวเห็นป่ะ8 8บน
ค่ะ
ครับ
เฮาก็ว่าบนด้วย
ค่ะ
ก็เรียกวิ่งแน่ๆมันก็บ่ให้ลดคือจุดนี้มันบ่ให้ลดนี่
ค่ะ
อันนี้ก็มา6 6 7อันนี้ก็ล่างเฮาก็บ่ลดเสียนี่03แต่มันมาฝั่งนี้งวดเดียวนอกนั้นมันสิมาฝั่งนี้ตลอดเด้
ค่ะ อ๋อ
ก็เฮามัก0มันเห็นว่า
ค่ะ
7มา07ล่างน่ะ
ค่ะ โอ้ส่วนมากมันสิมาฝั่งนั้นเนาะ
นี่ก็ฮะ แม่ฟังนี่เห็นป่ะนี่
ค่ะ
นี่57 57อันนี้ก็30 30แล้วนี่ก็2992นั่น
จ้ะ อืม
คือมาจุดนี้ มันมา ฟังนี่ทีเดียวนี่ นี่03มาฟังเดียวยามันก็ดีดขึ้น
อืม ค่ะ
ก็ อันนี้มัน เปอร์เซ็นต์มันหน่อยก็เลยบ่มักเก่ามันมักศูนย์ที่แรกเขาลงเก่ากับหา
ค่ะ
ครับ
แล้วลามาเฮาว่าศูนย์ตัวเดียวล่าง
อืม ครับผม
แต่ผู้วิ่งก็ บ่น่าจะพลาด
อืม
ถ้านี่แนมง่ายคือแปดมันซ้นกันบนล่างนี่
ค่ะ
คือวิ่งได้เล่นได้คือแปดเนี่ยเห็นปะแปดล่างสูตรกิ่งเฮาก็มีแปดบนก็มีแปด
ค่ะ ค่ะ
คือวันนั้นมันก็ซ้นกันเจ็ดมันออก07 งวดนั้นนะ
อืม ค่ะ
นี่งวดนี้
แปดมาแรงเนาะปูนี่
มันบอกให้ซ้นได้ดิงวดนี้ซ้นกันเห็นปะเจ็ด
ค่ะแม่น
ครับ
ออก07นี่
อ๋อ
ว่ามันซ้นกัน
ค่ะ
นั่นแหละ แต่งวดนี้
เอาวันนี้ก็เปอร์เซ็นต์แปดตัวนั้นสั่นปู
นั่นแหละ อาจจะมา58 38ก็ได้
อืม
ถ้ามักมักตัวนี้มัก
ปูมักคู่นี้เหรอคะ 37
แม่นสองคู่แหละ
37 38
แม่น
ค่ะ
คือสามมาใส่เนาะสามที่ว่าฟังสามนั่น คือสูตรที่บักศูนย์หลายๆมาหันละงวดนี้มันมาสาม
ค่ะ
มันมาศูนย์มันมาซ้นกันงวดก่อนนี่มันซ้นตัวนี้ เอาศูนย์ศูนย์มันบ่ได้มันประกอบกันมันบ่งาม
อ๋อ
เพราะศูนย์นั่นมันใส่ศูนย์นี้มันบ่ได้
ค่ะ
มันศูนย์นะเขาเด่นศูนย์ตัดตัวนี้ก็เด่นศูนย์บ่มันได้จับกันใส่กันบ่ได้แต่งวดนี้
ค่ะ
มันเด่นสามแต่มันบ่คือกันบัดประกอบกันได้ก็เลยได้สองคู่นี่ล่างนะ
ครับ
อ๋อค่ะ
แต่สูตรนี้คนบ่ใครมีดอก
37 38เนาะ
แม่น
ค่ะ
แต่สูตรนี้มันหลายอันนี้รู้หมดแล้ว
ค่ะ
เรียกสูตรนี้ คนที่มาใส่ เพราะมันเดินดีมันบ่รู้เทียแต่เขาปล่อยมันบ่รู้เทียเรียกสูตรนี้
ค่ะ อืมจ้ะ
ตัวประกอบบ่ได้เก่งกัน
ครับ
<laughs> คือนี่เนี่ย2กับ3นี่มันใส่สบายเลย
ค่ะ
ถ้าเดี๋ยวมัน
ค่ะ
เดินยาว
ว่าพื้นปูมักตัววงกลมบ่คะ
เท่านั้นละ วงที่บอกฟังวงกลมตามสูตร ตามมักตัวนี้
57 58บ่คะ
แม่น
เอาขึ้นมาวง37 38ซั่นปู
เฮาวงตามมันเด้ตามทางเดินเลขเด้ตามสูตร
อ๋อ
ลางเทียน มักมันบ่ค่อยถือ เฮาต้องเอาตามนี้
อ๋อ ค่ะ
อันนี้ไปยังไงเฮาวง2 2 9เห็นปะ
ค่ะ
ครับ
บอก8มันซ้นธรรมดา28ปะ
ค่ะ
จุดนี้มันจะมาดี คือ
แม่นแม่น
มันจุดนี้ที่เฮาวงตามมันนั่นเลยตามความเป็นจริงนะเห็นปะ
ค่ะ ค่ะ
มันจุดมองมันเห็นปะ
แม่นค่ะ
อันนี้ก็6 7 นี่ก็ 18จุดมันคือเก่า
ค่ะ อ๋อ
แต่มาตัวนี้ได้คือกันแต่ คือเฮาต้องเอาจุดมันเด้เฮาให้ตามจุด
ค่ะ ค่ะ
แต่ความมักก็มักพี่ล่ะ
อื
<laughs> มันมักอยู่
ม จ้ะ
แต่ว่าเฮาต้องเอาตามสูตรนะเฮา
ตามที่มันสูตรที่มันเคยมาเนาะปู่เนาะ
แม่นถ้าเหลือมันมาน่ะ
จ้ะ ค่ะ
ลางเที่ยมันบ่ใคร มาตัวเฮามักดอก มันสิมาตามสูตรมัน
อืม ตัวเฮามักสิบ่ค่อยมา
แม่น มาหันนั่นมักศูนย์หารวะแต่ทางเดินมันน่ะคือบัก1บัก1เด้มัน
อืม
0110น่ะมันบ่งาม
ค่ะ
<laughs> เฮาบ่ตามสูตรเฮาตามมัก
เอาตามมัก
มันก็เลยบ่ได้
มันก็เลยออกมาตามสูตร
แม่นมันเป็นซั่นล่ะอันนี้ตัดทางเดินมันจังซี่
ค่ะ อืม ค่ะ ได้ละ
นี่แค่นี้แหละงวดนี้
ครับ
<laughs> ค่ะ
นั่นก็ไปลองเบิ่งกันนอกนั้นก็อยู่กับวาสนา
จ้า
วาสนามีลงไปไหนมันก็ถูกวาสนามีเฮ็ดไหนก็บ่ถูกคือเก่าแหละ
ค่ะ แม่นอยู่ดอกค่ะปู่ เป็นแนวทางเนาะปู่เนาะ
แม่น
จ้า
มักก็จัดบ่มักก็ผ่าน
ค่ะ ค่ะปู่ค่ะ เอากระสันกับขอบคุณปู่หลายๆนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ
กราบนมัสการครับ
นมัสการค่ะ